Bonjour,
Bonjour.
j'espère que vous allez bien. Cette vidéo va vous présenter comment prendre rendez-vous chez le médecin.
ค่ะหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการนัดเวลาที่จะไปหาหมอนะคะ สมมติเราป่วยไม่สบาย เราต้องการแบบโทรนัดหมอนะคะ เราจะพูดยังไง ไปดูกันค่ะ
Nous allons vous présenter le vocabulaire.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำศัพท์หรือว่าตัวอย่างประโยคก่อนเลยนะคะ
Je voudrais prendre rendez-vous avec.
ค่ะ อันนี้แปลว่า ฉันต้องการนัดกับ
J'aurai des disponibilités à partir du.
อันนี้ก็คือแปลว่า ฉันจะว่างเริ่มตั้งแต่
Vous avez un dossier chez nous?
อันนี้ก็คือทางคลินิกคุณหมอนะคะ เขาก็จะถามกลับมาว่า คุณมีเอกสารอยู่กับพวกเราไหมคะ เหมือนกับว่าคุณเคยมาหาคุณหมอคนนี้หรือยังความหมายนะคะ
Oui, je suis un patient du docteur.
อันนี้ก็คือเราก็อาจจะตอบไปว่า เคยค่ะ ฉันเป็นคนไข้ของคุณหมอ แล้วก็ตามด้วยชื่อ
Et si vous êtes une femme, vous dites oui, je suis une patiente du docteur.
อืม แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิง เราก็จะบอกว่า ก็จะต้องใช้ประโยคนี้ ก็คือสิ่งที่ต่างกันคือคำว่า un patient หรือว่า une patiente นะคะ ที่แปลว่าคนไข้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะใช้คำต่างกันนิดนึง
Non, c'est la première fois que je viens.
อืม แต่ถ้าเราไม่เคยเราก็จะตอบแบบนี้ แปลว่าไม่ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันมา
Lundi, ça vous convient?
เขาก็อาจจะถามเรากลับมาว่า วันจันทร์คุณสะดวกไหมคะ
Oui, ça me convient.
เราก็อาจจะตอบว่า สะดวกค่ะ
Non, ça ne me convient pas.
หรือว่าไม่ ไม่สะดวกค่ะ
Non, lundi, ce n'est pas possible. Mardi, est-ce possible?
เราก็อาจจะ หรือเราอาจจะตอบไปว่า ไม่ lundi วันจันทร์ ce n'est pas possible มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ก็คือฉันไม่สะดวก mardi แล้วเราก็เสนอเขาไป mardi ก็คือวันอังคาร est-ce possible ก็คือถามเขากลับไปว่าวันอังคารนี้เป็นไปได้ไหมคะ
Rappel des jours de la semaine.
ค่ะ ต่อไปคริสตินก็จะทบทวนวันต่างๆในหนึ่งสัปดาห์ให้ฟังนะคะ เรามาทบทวนกัน
Lundi,
วันจันทร์
mardi,
วันอังคาร
mercredi,
วันพุธ
jeudi,
วันพฤหัส
vendredi,
วันศุกร์
samedi,
วันเสาร์
dimanche.
วันอาทิตย์
Vous pouvez vous entraîner en refaisant le dialogue précédent et en changeant les noms de la semaine.
ค่ะ ก็คือคริสตินบอกว่าทุกคนนะคะก็สามารถไปฝึกลองใช้ตัวอย่างข้างบนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันดู
Donc vous pouvez faire par exemple, mercredi, ça vous convient?
ค่ะ ก็คือตัวอย่างเช่น อาจจะพูดว่าวันพุธคุณสะดวกไหม อย่างนี้นะคะ คือเปลี่ยนจากในตัวอย่างเนี่ยใช้เป็น lundi ใช่ไหมคะ ก็อาจจะลองเปลี่ยนวันเป็นวันอื่นๆ ดูจะได้จำได้ค่ะ
Non, mercredi, ce n'est pas possible. Vendredi, est-ce possible?
อืม หรือว่าไม่วันพุธฉันไม่สะดวก ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์จะได้ไหมคะ
Le plus tôt possible, s'il vous plaît.
หรืออาจจะบอกเขาไปว่าเอาที่แบบที่เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยค่ะ
Maintenant, on va vous présenter un dialogue.
อันนี้เราจะมีตัวอย่างเป็นแบบบทสนทนาโต้ตอบให้ดูนะคะ
Cabinet du docteur Docto, bonjour.
อืม อันนี้ก็คือจะเป็นเลขาที่คลินิกคุณหมอนะคะ รับ รับสายแล้วก็บอกว่า อ่า คลินิกของคุณหมอด็อกเตอร์ สวัสดีค่ะ
Bonjour madame, je voudrais prendre rendez-vous avec le docteur Docto.
สวัสดีค่ะคุณ ฉันอยากจะทำการนัดกับคุณหมอด็อกเตอร์
Oui madame, quand voulez-vous venir?
ได้ค่ะ คุณผู้หญิง เอ่อ คุณอยากจะมาเมื่อไหร่คะ
Le plus tôt possible, je suis malade.
เอาที่เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยค่ะ เพราะว่าฉันป่วย
Elle peut vous recevoir aujourd'hui à quatorze heures.
อ่า เอลก็คือคุณหมอนะคะ เอ่อ คุณหมอเนี่ยสามารถ เอ่อ รับคุณได้วันนี้ตอนบ่ายสองค่ะ
Non, ce n'est pas possible. Je travaille jusqu'à dix-sept heures. Peut-elle me recevoir après dix-sept heures?
อืม เขาก็ตอบไว้ว่า อ้อ เป็นไปไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าฉันทำงานถึงห้าโมงเย็น เธอก็คือหมายถึงคุณหมอนะคะ เธอจะแบบรับฉันได้หลังห้าโมงเย็นน่ะ เป็นไปได้ไหมคะ
Non, c'est complet. Elle peut vous recevoir demain à dix-sept heures trente.
อืม เขาก็ตอบกลับมาว่า อ้อ ไม่ได้ค่ะ เพราะมันเต็มแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เขาจะสามารถรับคุณได้ตอนพรุ่งนี้ อ่า ตอนห้าโมงครึ่ง
Très bien.
เขาก็บอกว่า très bien คือดีมาก ก็คือเหมือนกับว่าโอเค
Vous avez un dossier chez nous?
อืมแล้วทางนี้พอทางเลขาก็จะถามกลับมาว่าอ่าคุณมีเอกสารอยู่กับพวกเราแล้วหรือยังคะ
Oui, je suis Madame Dupont Eva. D U P O N T Eva.
ค่ะเขาก็ตอบกลับว่ามีแล้วค่ะฉันชื่อมาดามดูปงเอวาแล้วเขาก็สะกดชื่อของเขานะคะแล้วก็บอกนามสกุล
Votre numéro de téléphone?
เบอร์โทรศัพท์คุณเบอร์อะไรคะ
zéro six vingt et un vingt-deux vingt-trois vingt-quatre.
อ่าแล้วเขาก็บอกเบอร์โทรศัพท์เขาไปซึ่งในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะบอกเป็นเลขเป็นคู่คู่คู่นะคะ
Merci. Le rendez-vous est noté. Le docteur Docto vous attend demain à dix-sept heures trente.
ค่ะแล้วก็ทางคลินิกก็ตอบว่าขอบคุณค่ะตอนนี้ก็ได้จดนัดเรียบร้อยแล้วค่ะได้ทำการนัดเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหมอด็อกเตอร์เนี่ยจะรอคุณพรุ่งนี้ตอนห้าโมงครึ่ง
Je vous remercie. Bonne journée.
ขอบคุณมากค่ะขอให้มีวันที่ดี Bonne journée
Bonne journée. Au revoir.
เขาก็ตอบกลับไปว่าก็ขอให้มีวันที่ดีเช่นกันนะคะลาก่อนค่ะค่ะก็เดี๋ยวคริสตินนะคะก็จะอ่านบทสนทนานะคะให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนจะได้ได้ฟังชัดๆอีกรอบค่ะ
Cabinet du docteur Docto, bonjour. Bonjour madame, je voudrais prendre rendez-vous avec le docteur Docto. Oui madame, quand voulez-vous venir? Le plus tôt possible, je suis malade. Elle peut vous recevoir aujourd'hui à quatorze heures. Non, ce n'est pas possible, je travaille jusqu'à dix-sept heures. Peut-elle me recevoir après dix-sept heures? Non, c'est complet. Elle peut vous recevoir demain à dix-sept heures trente. Très bien. Vous avez un dossier chez nous? Oui, je suis Madame Dupont, Eva. Dupont, D U P O N T, Eva. Votre numéro de téléphone? zéro six vingt et un vingt-deux vingt-trois vingt-quatre. Merci, le rendez-vous est noté. Le docteur Docto vous attend demain à dix-sept heures trente. Je vous remercie. Bonne journée. Bonne journée. Au revoir.
ค่ะก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ลองทบทวนฟังซ้ำแล้วก็ลองฝึกออกเสียงตามคริสตินดูนะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ À bientôt.
À bientôt.